ครับสวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้มาเบิ่งป่าทางบ้านไชยวานน้อยนะพี่น้องครับ อำเภอพิบูลรักษ์ครับผม ตำบลบ้านแดงครับพี่น้องราคาบัตรลงมื้อนี้อยู่ที่100 บาททุกที่นั่งนะครับพี่น้อง เป็นหนองธรรมชาติครับผม เริ่มแล้วครับพี่น้องดอกแรกมาลุ้นกันครับผมว่าผู้ใดสิมานครับพี่น้องดอกแรก หัวขาวจานพางพี่น้องว่า ดอกแรกครับพี่น้องพูดนะ เบิ้งครับเบิ้งครับว้าพี่น้องครับบรรยากาศทั่วหนอง ขาวๆเลยครับพี่น้องพูดนะ พกเลยพี่น้อง ดอกแรกครับขาวๆเลย พูดนะเอาเบิ้งหมวยอีสานพี่น้องเขาพูดนะ ปะตองพี่น้อง พูดนะ ดอกแรกพี่น้องเอา ดูครับพี่น้อง แต่พวดพวด <laughs> คอครับพี่น้องคอหน้ากล้องอุ้ยโดดโดด <laughs> คอน้อย เอา ปลาชะโดครับโอ้มันปลาคอด้วยพี่น้องปลาโดน้อยครับปลาโดน้อย เขาเลี้ยงกันไหมพี่น้องหมดนะ เอาตักผู้ใดตักเร็วก็เร็วล่ะพี่น้องงานนี่ ปลาโดครับปลาโดครับพี่น้อง พูดอ่ะ พอเราถอดเสือข้างหลังพี่น้อง เป็นโพกเป็นโพกเลยพี่น้องพูดอ่ะ ขาวชมพูโดดเป็นโดด น้องแดงน้องแดงเลย ไหนเขาเรื่อยๆครับผม เป็นมูลมูเลยพูดอ่ะ เขาเรื่อยๆอยู่ครับ พูดอ่ะ พูดครับพี่น้อง
ลงของแล้วเท่าปลา
ปลาปะตอง เรียบร้อย มูลมูเลยคุณ ฮึบ พูดนะโดดปาดพูดนะโอ้ยเอาน้องแดงน้องแดงพี่น้องว่ามันกุ้ง ปลาขาวก็ได้ เอาหมวยอีสานพอได้พี่น้องมูมูอยู่พุ่นนะ โอ้ยคนน่ะโดดต้องแดงต้องแดงอยู่พี่น้องว่ามันกุ้งโดด
โอ้ปลานางไงงามแต่ว่า โอ้ปลานางตัวนี้งามเว้ย
พูดอ่ะโอ้พูดอ่ะ
ปลาตองไว้นี่ก็ได้เอ้า
นาก็เข้าบ้าน เอาเรียบร้อยแล้วหน้ากล้องตักเรียบร้อยที่คุณกับเขาพี่น้อง พูดอ่ะป๊าดมวยอีสานพี่น้องเอาได้เป็นหมูอยู่ คุณโคกพี่น้องเอา เสือส้มครับปลาตองครับพี่น้องโอ้โหนะ ปลาตองไงพี่น้อง
ด้วยด้วย
<laughs> ช่วยได้ช่วยได้ เอาอย่างไหนนอจึงอยู่บ้าน อยู่บ่อยู่ได้บ่ได้เอาฮึบ ยังฮึบ โอ้เอาได้บ่เนาะ เอาหมุนแล้วหมุนแล้ว มวยอีสาน ตองด้วยกันครับพี่น้อง โอ้เขาสองแล้วพี่น้อง มวยอีสานครับพี่น้อง อันนี้ก็ได้นะครับพี่น้องบางทีครับอันนี้ก็เขาครับคุณอ่ะเอา อันนั้นปลาอย่างน้อยพี่น้องนะโอ้ปลาตะเพียนไงพี่น้อง ฮึบ เรียบร้อย ตะเพียนไงเขาฟัง กับปลาสูตรครับพี่น้องปลากระสูบ ได้อีกแล้วเนี่ย ฮึบฮึบยังมาเลี้ยวอยู่ยังมาได้อยู่พี่น้องยังตักมาได้อยู่ด้วยนะ ปลาโดครับ ไอ้สามโดแล้วพี่น้องยี่หน้ากล้องแต่ถ้าได้สองโด โดหนึ่งได้ประท่านครับเป็นตักเร็วแต่รอบนี้ตักมันได้เยอะ
ผมได้อีกแล้ว ด้วยด้วย
โอ้มันมูอยู่พี่น้องมันโคกอยู่ป๊าด มูอยู่ปุ่น โอ้พุดอะปลาตองไง โอ้ปลาตองไงพี่น้องพุดอะ ฮึบโอ้ เอาได้ว่าได้เอา เรียบร้อย โอ้ปลาตองครับพี่น้องพุดอะโอ้ยน้ำเดือดน้ำเดือดตีน้ำโอ้ยหมานครับพี่น้องหมานนะมาอีกแล้วครับปลาตอง น้ำกระจายเลยพี่น้อง
ช่วยด้วย
ฮึบ เรียบร้อยครับผม เอาอีกแล้วพี่น้องคุณนะ โอ้ตะเพียนมาครับพี่น้อง เสือแดงกับเขาพี่น้องคุณนะโอ้ คุณครับพี่น้องอยู่ฟังอู้น้ำเดือดอยู่คุณครับป่ายังน้องอุปตองครับพี่น้องเรียบร้อยครับผมคุณนะป๊อดปะตองไง คุณนะ ไงพี่น้อง อยู่ฟังครับผม ครับอีกแล้วปะตองครับพี่น้องคุณนะ ฮึบ น้ำกระจายเลยคุณนะฮึบ เรียบร้อยครับผม เพิ่งแหพี่น้องโอ้ปะตอง
ได้เยอะ8 ขีด
ได้ตัวหนึ่งพี่น้องแหปะตองคุณนะ
ต้องไก่
พี่น้องสรุปปลายเบื้องคร่าวๆนะครับผม เห็นมาเนาะประมาณนี้นะครับ
นี่ของอยู่ข้าง
อีกเจ้าหนึ่งครับพี่น้อง
ผู้อองรองก็หัน
เป็นบ้า
นี่ครับ ประมาณนี้นะครับผม พี่น้องเบื้องมวยอีสาน ทีมงานยกปากแปะๆพี่น้อง
เดี๋ยว
หมานไผหมานมันพี่น้องเอาผู้ใดก็ได้
ผู้บ่ได้ก็บ่ได้
พูดนะ โอ้โห ครับพี่น้อง ครับพี่น้องของอีกเจ้าหนึ่งครับผม เบิ่งอีกเจ้าครับพี่น้อง ประมาณนี้นะครับผมครับ ข้าวได้พี่น้อง ปลาตองไงก็มาบัดพี่น้องเอา มานไผมานมัน ปลาตอง สูตร ปลาโดก็น่าจะได้ได้พี่น้อง ปลาโดครับประมาณโอ้พี่น้องเบิ่งเด้อครับ
สองคนมาในเตียก เอาจะเต้นลง
ประมาณนี้นะครับพี่น้อง
พักกระซองด้วย
ครับพี่น้องสรุปปลายเบื้องข้าวก็จะประมาณนี้นะครับผมเจอกันบ่อนะครับผมสวัสดีครับ